บ้านเดียววิวสวยอากาศดีที่สันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ <about> พื้นที่กว้างขนาด140ตารางวาพื้นที่ใช้สอย170ตารางเมตรเป็นบ้านยกพื้นสูงปลอดภัยจากน้ำท่วมค่ะ ขนาด3ห้องนอน3ห้องน้ำมีห้องครัวใหญ่ห้องโถงรับแขกมีห้องพระและห้องเก็บของห้องอนเนกประสงค์เยอะเลยค่ะ เดินทางสะดวกใกล้เมืองเข้าออกจากถนนเชียงใหม่หอเทียง1.7กิโลเมตรไปสนามบิน27กิโลเมตรทำเลดีบรรยากาศเงียบสงบเหมาะสำหรับคนรักธรรมชาติไม่มีส่วนกลางเป็นบ้านนอกโครงการค่ะ